สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะก็บอกได้เลยว่าเป็นการลงคลิปแบบว่าต่อเนื่องกันได้แล้วนะครับช่วงนี้ฮะเนื่องจากว่าไม่มีงานออกต่างจังหวัดครับผมเราก็จะมาทำคลิปแบบต่อเนื่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันแบบนี้ฮะและที่สำคัญครับผมเมื่อตอนกลางวันนะฮะผมได้ทำการทดสอบการ stream นะครับผมไปด้วยนะ1ครั้งฮะซึ่งผมก็ทำการโพสต์ให้เพื่อนได้รับทราบนะว่าผมทำการ stream ในช่อง RSG หลัง stream เกมนั่นเองนะครับผมก็เป็นการ stream เกม War Robot เป็นครั้งแรกครับของช่องใหม่นะ คือช่องของผมนั่นเองฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมในช่องใหม่ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนี้แล้วนะก็สามารถกดไปติดตามกันได้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการ stream สดในทุกๆเกมฮะแล้วก็การแจกรางวัล ในหลายๆเกมด้วยนะก็จะไปแจกรางวัลที่ช่อง2กันนะครับผม ก็มีประมาณนี้ฮะวันนี้ครับผมโอ้โห บอกได้เลยว่าแหมเมื่อกี้เจ็บคอนิดนึงต้องขออภัยฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงภารกิจ อันใหม่ครับผมก็คือภารกิจที่19ครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมลงภารกิจที่18ไปแล้วเนาะวันนี้ก็ต้องลง19แล้วครับผมภารกิจที่19ของเราก็คือใช้หุ่น Yan-di ครับในการคิวคู่ต่อสู้ตอนนี้ผมก็ตอนที่ทดสอบ stream เนี่ยผมก็เอาเพื่อนๆเนี่ยไปเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานเนาะก็ไม่ค่อยได้คิวฮะเนื่องจากว่าประสบปัญหาหลายอย่างแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือภารกิจที่ 19/28 ครับของอีเวนต์ฮาโลวีนหรือความกลัวที่แท้จริงของคนขับคืออะไร นั่นก็คือการใช้หุ่น Yan-di ฮะในการเข้าไปคิวหรือทำลายคู่ต่อสู้หุ่น Yan-di นั้นมีใครบ้างยกตัวอย่างง่ายๆครับฟอร์คอนฮะฟอร์คอนก็เป็นหนึ่งในหุ่น Yan-di นะครับผม แล้วก็ลาวาน่าครับแน่นอนฮะเป็น Yan-di เช่นเดียวกันครับผม ผมก็เลยใช้ลาวาน่า2ตัวเลยครับเพื่อเป็นการบดเบียดคิวเนาะเผื่อได้คิวแต่ปืนเนี่ยยังเลเวลอ่อนๆอยู่เลยฮะ ปืนนี่แค่เลเวล7เท่านั้นนะทุกคนสำหรับลาวาน่าตัวนี้ฮะแล้วก็เจ้าแมงป่องหรือสกอร์เปียนครับก็เป็น Yan-di ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับผมก็เลือกมาฮะเพราะว่าคิวแค่25ตัวก็ผ่านแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่ซีเรียสครับค่อยๆทำยังมีหุ่น Yan-di อีกหลายตัวนะเดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างให้ดูครับว่ามีอะไรอีกนะที่เป็น Yan-di นะครับนี่ฮะ เจ้านี่ครับอ้าว space test ผิดเลยโอ้โทษทีครับทุกคนกดผิดจำไม่ได้นี่ครับนี่น่าจะเป็น Yan-di ด้วยนะครับนี่ฮะเจ้าสไตเดอร์ฮะพอจะอ่านผิดอยู่เรื่อยเลยสไตเดอร์ฮะก็เป็น Yan-di เช่นเดียวกันฮะแต่ผมเอาลงเล่นไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่ามันบางครับ แล้วก็นี่ฮะ เจ้าสเปกเตอร์ก็เป็น Yan-di ด้วยฮะ มีหลายๆตัวครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะเพื่อนๆมีตัวไหนก็เลือกใช้ฮะยังมีหลายตัวครับสำหรับหุ่น Yan-di นะ ตัวนี้ด้วยเปล่าเนาะ Yan-di Yan-di ผมมีสกอร์เปียน2ตัวแต่ตัวนี้ยังไม่ได้อัพนะทุกคนเป็น limited หมดเลยครับ นี่ครับนี่ก็ Yan-di นะเจ้าอินควายซิเตอร์ครับ อินคูซิเตอร์เนี่ย อินคัสซิเตอร์เนี่ยครับผมนะก็เป็น Yan-di นะอ่านยากครับชื่อตัวนี้ ก็เป็น Yan-di นะฮะโอเคครับก็ยกตัวอย่างให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหุ่นที่เป็น Yan-di ก็มีมากมายฮะ นะครับผมแน่นอนครับผม งานนี้ครับ ผมก็จะไปเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมและบอกได้เลยว่าภารกิจนี้ค่อนข้างยากสำหรับผมนะฮะกว่าจะได้คิวแต่ละตัวคือปืนมันไม่เอื้ออำนวยในการคิวฮะ นะฮะก็เลยทำให้เล่นลำบากนิดนึงครับ แต่ก็จะ พยายามครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนปืนนิดนึงฮะ ถ้าจะบดเบียดเอาคิวเนี่ย เราต้องรวดเร็วทันใจฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ปืนหน่อย นะครับนิดนึงนิดนึงครับแต่พยายามรีบๆเปลี่ยนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะขอใช้ Thunder ดีกว่าเนาะ นี่ครับ Thunder ผมอัพไว้เป็น Mark 2นะครับถอดยืมจาก Revenant ก่อนฮะ ขอยืมก่อนเลยครับ Mark 3เวลายิงแล้วนะครับ Falcon เนี่ยเวลาเราเปิดใช้ความสามารถปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างบางลงมาฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัวยืนแลกด้วยปืนกลเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นเสียพลังชีวิตไปเยอะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกระโดดใส่แล้วยิงอัดเข้าไปเลยฮะ ประมาณว่า อัดแบบรวดเร็วฮะให้คู่ต่อสู้ตายอย่างรวดเร็วซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ ผมนั้นก็อยู่ที่ลีก Master จ่อหัวสิง แล้วก็หัวสิงลง Master อยู่เงี้ยครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะฮะ เนื่องจากว่า ปืนของเราและหุ่นของเรานั้นยังไม่พร้อมครับก็ดันขึ้นมาตั้งแต่ Expert เลยครับผม นะดันยาวขึ้นมาจนถึงลีกแชมเปี้ยนกันเลยทีเดียวโอเคครับเปลี่ยนปืนเรียบร้อยฮะแน่นอนครับไปลุยกันเลยดีกว่าฮะไม่มีการตัดต่ออีกเช่นเดิมฮะเขาเรียกได้ว่าไม่ต้องคัด นะครับดีไม่ดีไม่เกี่ยวครับเล่นดีหรือเล่นไม่เก่งไม่สำคัญฮะขอแค่มีความตั้งใจเนาะทุกคนไปครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยในโหมด team deathmatch ฮะไม่รู้ว่าจะเจออะไรครับผม นะแต่ก็จะพยายาม ที่จะคิวให้ได้ฮะ เพื่อทำภารกิจครับเมื่อกี้ผมได้อยู่เท่าไหร่นะ11ตัวใช่ไหม เดี๋ยวดูซิว่าเกมนี้ผมจะได้เพิ่มไหม เซลล์พลังงานก็หมดแล้วนะครับผมของผมนี่โอ้โห บอกได้เลยว่าอัตคัดนะฮะ ปกติมีเซลล์พลังงานก็จะเพิ่ม damage ได้บ้างครับแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ หมดทุกอย่างแล้วฮะ นะครับเราหน้าตัวแรกเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าหมดทุกอย่างครับ หมดทุกสิ่ง อ่ะตรงนี้ดีกว่าครับใช้โดรนเพิ่มเลือดฮะ เพิ่มเลือด 50% ครับ เมื่อเลือดเราหมดเนาะ ไปครับ บอกได้เลยฮะค่อนข้างยากเลยนะครับโอ้โหดูครับดูฮะดูเขาใส่โมดูลมาครับยาวเหยียดจนเต็มหลอดเลยฮะ เกือบเต็มหลอดกันเลยนะครับโมดูลอมตะครับ ต้องพยายามหล่อยฮะ เรา last shot อยู่แล้วครับนักลาครับยิงครับนี่ฮะ กระสุนจะเพิ่งหมดทุกคนกำลังจะได้แล้ว หมดก่อนครับ เขาหลบไปแล้วครับ เขาหลบไปแล้วครับเลือดน้อยฮะเลือดน้อยครับแน่ๆยิงผมครับ เราต้องใจเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ฮะ คอยดัก อย่างนี้จะดีกว่าครับได้เกมละสัก2ตัว3ตัวก็โอเคแล้วฮะ ไม่โลภฮะอุ้ยโดนยิงครับ ขึ้นแล้วครับ ยิงฮะล็อกขาครับยังไงได้ไหมได้ไหม เฮ้ยจะตายกดก่อนครับ จะล่วงแล้วครับจะได้แล้วครับโอ้โหเพื่อนเอาไปก่อนฮะอดครับ โดนยิงนี่ฮะเราหน้าผมครับนี่ครับ ยิงฮะ โดนยิงจากระยะไกลครับ ล็อกขาฮะรักษาชีวิตไว้ก่อนครับ นี่ครับโดนเด้งเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดเลยฮะ เขาเรียกครับว่า 50% นะครับครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวครับช่วยให้เราอยู่รอดได้นะโดนตรงนี้บอกได้เลยว่าดีจัดๆฮะ ยิงครับ ยิงครับเฮ้ยจะตายฮะต้องเบาครับ คุณใจร้ายเหลือเกินครับแรงฮะแรงฮะ นี่ครับโอ้โหจรวดแรงครับโอ้โหน่าจะเป็นออกวงนะยิงแบบนี้ครับ แตกเลยครับทนไม่ไหวฮะ ออกวงครับน่าจะเป็นออกวงนะสกอร์เปียนต้องไปย้ำนะฮะ เพื่อเอาชีวิตเจ้าตัวนี้มาให้ได้ครับนี่ครับ แวบหลบก่อนครับคู่ต่อสู้ไม่เห็น นี่ฮะ ออกวงแข็งยังไงแต่บนพื้นเนี่ยน่าจะเสร็จเราฮะ บินครับ ลงเลยครับ เราบินลงเลยครับรอครับ อย่าเพิ่งตายซะก่อนนะรออีก10วิฮะ เราหวังว่าจะได้ครับรักษาชีวิตไว้จอกวงเอ๋ยลงมาครับ8นะครับ นี่ครับอีกนิดเดียวครับ3โอ้ยิงจรวดมาแล้วครับ2 1ครับนี่ครับ ดูครับยังไงฮะยิงครับ สักคิวฮะ1คิวครับผม ตรงนี้ครับอ้าวตรงนี้เลือดน้อย ใส่ยันแม่ครับโอ้ลืมกลับทุกคน ยังไงเนี่ย double kill ฮะไม่รู้นับไหมแบบนี้ครับ เราใช้ยานแม่นะทุกคนโอ้แตกครับ เมื่อกี้เราได้ยานแม่นะทุกคนเอาครับเราหน้าลงไปบวกเลยครับผมเราหน้าปืนไฟนะเผื่อจะบี้คิวได้ครับนี่ครับเลือดน้อยฮะ นี่ครับเผาครับอยู่หลังกำแพง ยังไงฮะ ตาไวครับเราตาไวได้ไหมได้ไหมนี่ครับ1คิวฮะ อย่ายิงครับอย่ายิงขอร้องอย่ายิง ยังไงครับเผาครับ ปืนไฟนี้เล่นดีนะทุกคนเรียกได้ว่าเบียดเอาคิวเลยฮะ double kill ฮะ งานนี้คุ้มแล้วฮะ นะครับ8-10เกมเราอาจจะอุ้ยโดนความสามารถ โดนยิงฟรีเลยครับ โดนยิงฟรีสปอร์ตครับหลายทีแล้วกดหลบครับ โดนยิงฟรีหลายทีใครมาอ้าวแมงป่องมาครับเผาครับ ใช่เปล่าใช่เปล่าเผารัวๆฮะ ไปแล้วครับไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ยนู่นครับ เราหน้าเบียดครับ โอ้โหเขาเอาเราหน้ามาคิวเราแน่ๆเลยเผาครับ แมงป่องหนีไกลเลยครับผม แมงป่องหนีไปไกลเลยทุกคน นะครับได้มา 2-3 คิวนี่คุ้มหนีมาแล้วครับเดี๋ยวแมงป่องต้องมาฮะ นี่ครับมาแล้วครับ ยิงใส่นะครับปัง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 แบบนี้ครับได้ไหมกลับไปก่อนครับ นี่ครับระยะ300โดดยิงได้ไหม เห็นหน่อยเห็นหน่อยยิงฮะยิงฮะ คิวครับผมได้ฮะนี่อีกตัวครับอัดหน้าเลยครับ ไม่ได้คิวแล้วครับต้องหลบแล้ว ยิงยันแม่ครับ ให้เลือดลดฮะ ให้คู่ต่อสู้เลือดลดครับให้ผวาครับ ยิงให้ผวาเขาเรียกว่ายิงให้ผวาติดอะไรเนี่ยโอ้โธ่เวรกรรมครับ เฮ้ย บ้าไปแล้วครับต่อยเดียวก็ยังติดนะทุกคนนี่ฮะ เปิดความสามารถครับยิงอัดโล่ครับตุ้ม ตูมครับตูมครับไม่ได้คิวฮะติดมาแง่นิดเดียวอยู่เรื่อยเลยครับเนี่ย ปัดโธ่ติดแง่เสาครับผมซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ว่ามันจะติดนะ ก็ยังติดครับทุกคนให้ตายเหอะติดแง่เสาครับบ้าไปแล้วฮะ เลือดลดมากๆครับเรานะฮะไม่ใช่เขา ติดแง่เสานิดเดียวครับให้ตายเหอะไม่น่าเชื่อมันจะติดได้นะครับพยายามหมุนแล้วนะหมุนไม่ออกครับ ดูฮะสุดท้ายครับโอโรชิของผมเลือดเหลือหน่อยเดียวเลยฮะ13-17ครับเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ นู่นครับยิงช่วยเพื่อนฮะให้ติดลัดครับ ยิงครับได้ไหมคิวครับ บุกเลยดีกว่าครับเสียเวลาฮะ เราไม่หยองครับยิงฮะ เราไม่หยองครับ ยิงฮะโลเขาจะเยอะไหมไม่รู้ฮะไม่รู้จริงๆว่าโลเยอะไหมเดี๋ยวเราจะสไลด์ไปยิงเลยครับผม แต่ก่อนโอ้โหนี่เป็นไททัน ลืมดูทุกคนโทษทีฮะ ผมลืมมองเห็นว่าเป็นไททันนะ16-21ครับ ไม่ใช่เราตายคนเดียวครับเพื่อนเราก็ตายรัวๆฮะอ๋อหมิงครับช่วยได้ฮะ แม่เก่งจริงๆครับอย่างนี้ละเก่งจริงๆครับยิงฮะคิวครับ ทีอย่างนี้ละเก่งจริงๆครับ ยิงฮะ ไม่ฮะดูความแรงครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บยังไงอย่าหลบนะครับผม ยิงฮะ หนอไปเรื่อยครับ ชาร์จก่อนดีกว่าครับเอาแบบรวดเดียวเอาให้ตายกันไปเลยครับ ยิงครับ ยิงฮะยิงฮะยิงฮะอีกนิดเดียวครับยันแม่ยิงเราครับเราใช้ยันแม่ยิงคืนนะเติมเลือดด้วยครับ หลบฮะเรียบร้อยครับ คุณไม่รอดนี่ยิงครับแอบยิงเราฮะ ยังไงครับคุณ โดดมาแล้วครับโดดมาแล้วนะหมูโลเมตรฮะ อุ้ยแตกครับหมูโลเมตรตัวนี้แรงฮะ โอเคครับผมตอนนี้ตัวของผมนี่ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวมาดูเพื่อนๆกันดีกว่าเหลือเวลาอีก3 นาทีฮะ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้ถือว่าคุ้มค่าครับกับการทำภารกิจนะก็คิวมาได้หลายตัวครับสำหรับหุ่น Yan-di เนาะ ดูเพื่อนๆเราฮะโอ้โหแตกทีเดียว2ครับ เรียบร้อยฮะ แบบนี้จะเอาอะไรไปชนะครับผม นะ เราพยายามเต็มที่แล้วครับก็ไม่ใช่ปัญหาจริงๆเนี่ยผมสามารถออกได้เลยนะแต่ก็อยากจะให้เพื่อนดูยังจบเกมฮะ เผื่อจะมีอะไรดีๆให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะ ก็ดูให้จบเกมไปครับ เวลาก็ ไม่ได้ เยอะแยะอะไรครับเหลืออีก2 นาที3 นาทีเท่านั้นนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราหนีนะครับเราไม่ได้หนีนะตัวเราหมดแล้วเราออกได้ครับแต่ว่าเราดูให้จบเกมครับฝั่งคู่ต่อสู้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเราบ้างครับ นี่ฮะฝั่งของเราฮะ มูโลเมตรครับผม ตัวนี้นะ ทางซ้ายครับตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่3ครับ ยังไงฮะมูโลเมตรตรงนี้ฟึบฟึบ ยิงฮะ ผมเองก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยนะครับผมสำหรับมูโลเมตรนะ ของตัวผมเองครับ ไอตัวทางขวามูโลเมตรนี่ไม่ยิงครับมันอ่อนนี่นะ นี่ครับ โอ้โหเพื่อนเราครับเลือดยุบพวกภาพครับ โน่นครับฝั่งซ้ายนู่นครับแตกไปอีกหนึ่งแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เรา2ท่านนะครับผมผู้เล่นกันเหลือแค่2คนเท่านั้นฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ายังไงฮะ นี่ก็เป็นพระเอกเลยนะเนี่ยเราจับดูที่เขาครับนี่เห็นไหมฮะพอขึ้นแบบนี้เขาก็ขึ้นด้วยแหละฮะ ยิงครับ นั่นแหละฮะ ยังไง21-30ครับมันยากครับผม สำหรับการเยียวยาครับโดนอีกแล้วครับ คราวนี้โดนต้อนแล้วฮะมูโลเมตร นะครับ เหลือเวลาอีก1 นาที 27ฮะยืนเฉยแล้วครับเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแบบนี้ไม่สวยฮะ คุณเล่นได้แต่คุณไม่เล่นหรือยังไงฮะนี่ครับยืนนิ่งนะครับให้คู่ต่อสู้มายิงครับผมโอ้โห นะครับ เต็มเต็มตาเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับแบบนี้ฮะที่เขาบอกครับ ในเมื่อรักที่จะเล่นแล้วนะครับต่อให้แพ้หรือต่อให้เป็นยังไงเราก็ควรเล่นให้จบครับ ไม่ใช่มายืนเซ่อแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้ผมไม่ชอบเลยบอกตรงครับ นะทำแบบนี้ครับ เสียดายครับ นะ โอเคฮะก็เป็นที่แน่นอนแล้วล่ะ เหลืออีก40 วินาทีครับเขาเรียกว่าทนดูอีกหน่อยฮะ นี่ครับ ขนาดคนอื่นฮะตัวน้อยกว่าอะไรกว่าเขายังสู้ฮะ แหม จัดไปครับ34ครับผม ก็คงจะแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันครับผมแล้วมาดูซิว่าภารกิจผมจะขึ้นมาสักกี่ตัวนะครับ ก็มาดูกัน อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องที่2ผมด้วยนะเวลา stream เกมจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับเพราะวันนี้มีน้องๆมาดูกันแค่12คนผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะทำงานอาจจะไปเรียน หรือหลายๆคนยังไม่ได้กดติดตามฮะแพ้ครับผมแต่ได้ที่1นะคิวไปทั้งหมด8ตัวเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ภารกิจผมเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับ ดูสิครับผมว่าภารกิจเพิ่มไปเท่าไหร่รับของก่อนนะฮะโอ้โหภารกิจเพิ่มมาถึง5ตัวเลยทีเดียวฮะ นี่ครับตอนแรกมี11นะตอนนี้มี16ก็เพิ่มมาเป็น5ตัวครับก็เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วครับก็จะผ่านภารกิจนี้ไปได้ฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปทำให้สำเร็จนะอีกเช่นเคยฮะเพราะว่าผมจะถ้ามีเวลาเนี่ยผมพยายามไล่ทำกิจกรรมเนาะแล้วก็จะทำสื่อสารเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ย ได้รับทราบกัน จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมย้ำนะฮะภารกิจนี้ครับ19นะ ทับ28ฮะใช้หุ่น Yan-di ครับทำลายคู่ต่อสู้ก็จะผ่านแล้วครับ25ตัวเท่านั้น สู้ๆครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการเล่นสนุกๆแบบนี้ฮะบ๊ายบายสวัสดีครับผม